เรานี่ <laughs> แต่ว่าบุญค้ำบัลลังก์พุทธองค์เนี่ยเขาต้องการให้มันมีแต่ว่านานๆมันจะมาครั้งหนึ่งอ่ะพันปีมันนะ เขาบอกไว้ว่า บุญค้ำบัลลังก์พุทธองค์นี้นี่ เขาไม่ได้เขาเอามาไม่ได้เอาไว้อวดชาวพุทธหรอก เขาเอาไว้อวดนอกศาสนา เขาไว้อวดกัน แต่มันเป็นกฎของเขาอย่างนั้นนะ เราจะไปค้นหาเขาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นงานของโพธิสัตว์ มันเป็นงานของมหาจักรพรรดิ มันเป็นงานของโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิ ซึ่งเราไม่รู้เขาหรอก ถ้าเราจะไปตีความหมายว่าอีมันสร้างใหญ่สร้างโตสร้างมันบ้ามันขึ้นมาใครจะไปรู้ใจพระโพธิสัตว์ได้ เขาบอกว่าสัตว์โลกนี่เกิดมาสองอย่าง หนึ่งตามวาระที่เกิด ไม่ค่อยมีสิ่งประเสริฐก็เกิดได้ ติดหนี้เขาก็ต้องมาเกิดชดใช้ไป ไม่ได้มีค่าเท่าไรและก็ไม่มีเกียรติพอที่จะยกยอ เขาว่าสัตว์โลกประเภทที่หนึ่ง เขาเรียกว่า เกิดตามกรรม แต่สัตว์โลกประเภทที่สองเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์ หรือว่าผู้มากในบารมี ไอ้นี้นี่จะเกิดซีซัวไม่ได้ เพราะว่าอายุขัยสุดยาว ท่านผู้เจริญ โลกนี้มันขาดเขินยิ่งนัก ทั่วแผ่นดินไม่มีความรัก หยิบยื่นให้กันได้ เหมือนกับขาดเสาหลัก สัตว์โลกคร่ำครวญอยู่ล่ำไป ไม่ว่าวาจาพระองค์ใด ล้วนแล้วแต่ไร้ซึ่งเวทมนต์ บวชมาแต่วาจาไม่ศักดิ์สิทธิ์คนก็ไม่นับถือใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปไปมาจะถอนงอกพระไปอีก <laughs> เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า หนึ่ง ไม่มีบุญ ไม่มีบุญไม่มีบารมีต้นทุนมาน้อยทำยังไงเรา ทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ไม่ได้แร่นแค้นไปหมด มันเดือดร้อนไปยังบนสวรรค์ชั้นดุสิต ทวยเทพเทวดาพระอินทร์เนี่ยเหาะวิวขึ้นไปเลย ไปเชิญพระ เขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์ลงมาจุติ มาเลย ช่วยมาดับความทุกข์เข็ญ อย่าให้เขาสร้างเวรกันต่อ เขาไปหลงปอยอ ว่าลัทธิเหล่านั้นมันใช้ได้ ทั้งที่ว่าใจ ยังไม่ประเสริฐสักเท่าไหร่ แต่อ้างหลัก ที่มันไม่มีนิยายเล่าขานมาแรมปี อยู่ๆมันตั้งขึ้นมา เขาก็เลยสรุปให้ฟังว่าเรื่องบางเรื่องที่มันเล่ากันมาตั้งแต่ เป็นพันๆปีมันต้องมีเรื่องราว แต่เรื่องที่ยกขึ้นมาปัจจุบันนี้เอาไอ้นี้ว่าศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ใช่ ก็ร้อนไปถึง ในที่สุด ความยิ่งใหญ่ทั่วทุกมุมของศาสนาเนี่ย มันเป็นงานของพระโพธิสัตว์ มาเพื่อต้องการอยากจะอธิบาย ที่พระโพธิสัตว์นี้เขา มีบารมีอยู่หลายประการด้วยกัน ไม่มีใครจะไปต่อสู้เขาได้หรอก เพราะอะไรล่ะ <coughs> เพราะว่า มันมีอะไรหลายต่อหลายอย่างซึ่งมนุษย์ทั่วๆไปมีไม่ได้ เวทมนต์ก็สุดยอดวาจาก็สุดยอด บารมีธรรมก็สุดยอดฟ้าดินยอมรับ และยอมรับใช้เป็นข้าทาสบริวาร อันนี้ไม่มีใครนอกจากงานพระโพธิสัตว์เท่านั้น พระโพธิสัตว์นี้ได้มาหมดเลยพวกเหล่านี้ พร้อม ได้มาหมด ก็เลยอุปมาให้ฟังว่านี่คือเรื่องของเรื่อง ในข้อที่3เขาเรียกว่าบุญค้ำบัลลังก์พุทธองค์ มันจะเกี่ยวเนื่องกันกับพระโพธิสัตว์อย่างเดียว ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับอย่างอื่นหรอก แต่ว่าถ้าจะนำเรื่องราวของ ท่านมาบรรยายหรือว่ามาสร้างนี่ก็ มาก ชาตินี้ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
หลวงพ่อเล่าเรื่อง พระพุทธศิลาให้ฟังหน่อย
พุทธศิลาใช่ไหม โอ้ หลวงพ่อศิลานี่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
หลวงพ่อหินใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
โอ้ อ้าว นึกยังไงถึงสงสัยล่ะ ถึงสนใจ
ท่านเจ้าคุณเล่าให้ฟังคร่าวๆเจ้าค่ะ
โอ้
ไม่อยาก ฟังละเอียด
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ย คือช่วงนั้นเนี่ย หลวงพ่อนี่มาอยู่ตรงนี้แหละคือมาอยู่กับที่ของส่วนตัวนี่เขานี่แหละ แต่ว่ามันมาด้วยความแร้นแค้นน่ะ พระองค์เท่ากำปั้นก็ไม่มีบูชานะ
อืม
แต่เชื่อไหมว่า มันกลับกัน พอเริ่มต้นสร้างธรรม ไปขยำหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาชุบชีวิต ให้ตนเองนั้นมีค่า คือเขาเรียกว่า ตอนยากจน ตอนมันลำบากลำบนเนี่ยไปขยำเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขยำเอาสิ่งที่มันมีค่ามาเป็นของศักดิ์สิทธิ์
อืม
ในที่สุดก็ พอหลวงพ่อมาอยู่ตรงนี้ขึ้นมาปั๊บ วัดก็จะต้องมีพระพุทธใช่ไหมล่ะ มีเราแล้วเอากรดมาตั้งแล้วก็ต้องมีพระพุทธเอาไว้กราบไหว้บูชา เวลาญาติโยมเข้ามาปั๊บก็จะได้เห็นพระพุทธนี่เขาแสดงว่านี่เริ่มจะเป็นวัดแล้ว แต่มันไม่มี พอมันไม่มีขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า อยู่ๆครูบาอาจารย์ของท่านนี้ท่านเป็นฤาษีเนี่ย ท่านก็ มาบอกทางนี้ว่า แดงเอ้ยอย่างเงี้ย ให้ไปเอาหินตรงนั้นไป ให้เอามาไหว้ เพราะว่าหินอันนั้นเนี่ยเมื่อประมาณ1,000 ปีเนี่ย หลวงปู่น่ะปลุกเสกให้ มันเป็นหินเพื่อวางเสาหลักเมือง เอามาตรงนั้นแหละ แล้ว ทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ย เขาจะได้ฟูมฟักสถานที่ตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่
อืม
คือว่าให้ดีอ่ะ
อืม
ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า มันมีใบเสมาโบราณมันมีแบบมันมีหินแบบหินใบเสมา มันไปเข้าไปจมไปนอนตายอยู่ในป่า แล้วก็ไปขุดขึ้นมา ไปดูแต่ว่าหาม8 คนเนี่ย
อืม
โอ้มันใหญ่ขึ้นกันนะ ใหญ่กว่านี้อีกนี่ใหญ่กว่าก้อนนี้อีก
อืม
ใหญ่เลยแหละ ยาวมาถึงนี่เลย หามมาใส่รถมาฮะ พอหามมาใส่รถ ก็ฟาดว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ฮะ
อืม
<coughs> ทีนี้ก็เลยมีเทวดา ประจำหินเนี่ยก็เลยมาบอกว่า ให้เวลาอยากได้หวยถ้าญาติโยมคนไหนอยากได้หวยอยากได้อะไรต่างๆให้มาขอพรตรงนี้นะ แล้วก็ให้เอาเงินน่ะมา109 บาท แล้วก็ ให้เอาเงินมา109 บาท
ญาติโยมหูผึ่งเลย
ให้เอาเงินมา109 บาท ให้บนเลยนะ แล้วก็ ให้เอาเงินมาให้109 บาทแล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐาน คืออย่างน้อยๆเจอท่านต้องทำบุญแล้ว109 บาทก่อน
อืม
ทีนี้พัดว่า มาเสร็จปั๊บใครๆก็ถูกหวยดิ
อืม
ใครๆก็ถูกหวยถูกเอาจริงเอาจังด้วย
อืม
ไอ้คนนั่นคนนี้ติดหนี้ติดสินไหมหมายความว่าเขาติดหนี้อ่ะเขาไม่ยอมมาจ่ายสักทีอ่ะ
ของหวยเหรอ
ก็หวย
ของหวย
99 บาท
เขาไม่ยอมมาจ่ายสักทีอ่ะ
109 บาท
เขาไม่ยอมมาจ่ายสักที
อืม
วัดว่าเขาไปบนถ้ำเอาผ่านแฮะ แล้วก็เห็นแต่ญาติโยมเนี่ย นำไอ้พวกผลไม้เนี่ยมาเยอะแยะเลยคือมาแก้บนท่าน
อืม โอ้
แล้วก็ถวายปัจจัยเงินทอง ปรากฏขึ้นมาว่าวันดีคืนดีท่าไหนไม่รู้ อยู่ๆท่านเนี่ยไปบอกหวยเขา ไปบอกหวยเขา2 ตัวบ้าง3 ตัวบ้างก็ถูก
อืม
พอถูกขึ้นมาในความฝันบอกว่าท่านน่ะ อยู่วัดหลวงพ่อแดง
อืม
ในที่สุดก็เลยไอ้เจ้าของที่มันอยู่แถบนั่นขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยอยากได้หินก้อนเนี่ยไปกลับไปไว้บ้านมันคืน
อืม
เพราะว่าถ้าอยู่ก็นั่นแล้ว ท่านก็จะได้บอกหวยถูก
อืม
โลก
ในที่สุดปู่ฤาษีท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาจะมาเอาหินก้อนนี้ไปคืนแหละเด้อ
อืม
ให้เองเนี่ยไปซื้อหินมาจากวังน้ำเขียว สักก้อนหนึ่ง แล้วก็หาคนแกะเสียแกะพระพุทธรูป
อืม
แล้ว คือของวิเศษที่อยู่ในหินก้อนนั้นจะไหลเข้ามาอยู่ในหินก้อนนี้ทั้งหมด
อืม โอเคก็ของของ อืม
ทีนี้ไอ้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าเรื่องไหนกูจะให้วัดพระแดงได้ดีกูจะ ถ้าวัดพระแดงไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วยังไงวัดก็สร้างไม่ได้
อืม
แล้วก็ยอมรับว่า ตั้งแต่หินก้อนนั้นมานี่โอ้โหรู้สึกว่า คือการบ่นนี่มันเจริญรุ่งเรืองนะ
อืม
พอแต่เราแก้พระองค์นี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ของศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหินก้อนนั้นเนี่ย ที่ปู่ฤาษีเสกเอาไว้ให้เนี่ยก็ไหลวิ่งเข้ามาอยู่ในนี่หมด
อืม
เลยหินก้อนนั่นก็เลยไม่มีมนต์สะกดอะไรเลยก็เลยวางเป็นตุ๊กตาอยู่แถวๆนั้นเลย
อืม
ในที่สุดก็เลยบอกว่า ถ้าใครอยากจะบนบานศาลกล่าวได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย ก็ขอให้มาบนกับหลวงพ่อหินนี่เด้อ
อืม
เพราะว่าหินหลวงพ่อหินองค์นี้เนี่ย คือเป็นพระพุทธรูปที่แกะใหม่ก็จริงอยู่
อืม
แต่เนื้อหาสาระความสำคัญเนี่ย คือไม่แพ้หินก้อนนั่นหรอกเพราะว่าท่านก็จะไปเอาหินไปดูดเอาพลังจากหินก้อนนั้นมาใส่ในหินก้อนนี้คืน
อืม
จากนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อหินท่านก็เลยเกิดขลังขึ้นมาเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ทั้งที่ว่าเป็นพระแกะใหม่
อืม
แต่ว่า ท่านจะเลือกให้คนนะ
อืม
แต่ว่าหินก้อนนั้นนี่ไม่เลือกนะ ใครไปก็ไปขอได้ คุณวิเศษต่างกันน่ะ
ไปสองที่เอง
ไม่ตรงนั้นไหลมานี่หมด
ไหลมานี่หมด
อันนั้นธรรมดาแล้ว
อันนี้ก็ ลองดู คือถึงเวลาเราก็ไปหยอดให้ท่าน
แล้วต้องบนก่อนหรือเราได้ก่อน
109 บาท
109 บาท
ต้องลงทุนก่อนไหม
ต้องลงทุนก่อน
109 บาทเตรียมตังค์ไว้
แต่ว่าเชื่อไหมว่า 109 บาทมันไม่มีก็110 บาทไปมั้ง
กำไร
ใจสปอยก็ท่านหน่อย
ได้คนละ
แต่ว่าเชื่อไหมว่า
200
แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่ง มันวิเศษนะ มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือวิเศษก็คือหมายว่าอย่างหินโบราณก้อนนั้นเนี่ย ยังถ้าเป็นองค์อื่นที่จะสัมผัสได้ไม่ได้หลวงพ่อไม่รู้แต่หลวงพ่อนี่ พอไปอยู่ในแหล่งที่หินเขาอยู่อ่ะ มันเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในตลาด คือในตลาด ไอ้นั่นนะ เขาเรียกว่าตลาดสดที่เขากำลังทำอาหารกันกินนะอย่างก็ไปห้างนะ มันหอมไส้กรอก หอมเป็ดย่างไก่ย่างหมูทอด หอมลาบหอมก้อย หอมทุกอย่างอ่ะ คือมันแปลกเป็นเรื่องแปลก มันหอม ไม่รู้มันหอมมาได้ยังไง เนี่ยกำลังนั่งคิดอยู่ มันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในแดนทิพย์เราไปเจอในแหล่งตลาดนะ พอแต่มาให้บางบอกพวกนี้ไอ้พวกนี้เป็นคือกัน เอหลวงพ่อว่าไงทำไมพวกฉันถึงไม่หิวข้าว คือวันทั้งวันแทบไม่ได้กินข้าวเลยมันหิวมันอิ่ม มันเหมือนกับว่าเราไปอยู่ใน ไอ้ร้านอาหารใหญ่ๆอ่ะ มันไม่ต้องกินมันได้แต่กลิ่นมันก็อิ่มแล้วใช่ไหมล่ะอันเดียวกัน
มันได้กลิ่นมันได้ยิ่งอยาก
อ้าว คือมันเป็นอาหารที่มันไหลเข้ามาสู่ร่างกาย
อาหารทิพย์ไปแล้ว ชอบน้ำพริกจะได้กินน้ำพริก
มันได้กลิ่น มันเหมือนกับว่ามันเป็นตลาดการกินเนี่ยเยอะแยะไปหมด หลวงพ่อไปสัมผัสดูนะว่าแผ่นดินตรงนี้มันแปลกนะ มันใช่เลยแหละ ฉะนั้นสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองหรือว่าไม่อดไม่อยากมันจะมีที่ของเขา
อืม
ถ้าว่าเราไปสร้างวัดตรงไหนถ้าลับตาไปเราขาฟันกันตุ้มตามตุ้มตามไอ้นี่อย่าไปสร้าง
อืม
<laughs> แล้วมันตัดคอพระที่
อืม
<laughs> ไม่ได้ไอ้นี่มันยังไม่สงบนะไม่ได้ไม่ได้
อืม
เคยมี หลวงพ่อนี่ก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกหลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง มันมี ตอนนั้น เราออกจาก เรามาอยู่ตรงนี้แหละมาอยู่ หรือมันดัง ดังไหม
อืม
นึกว่าจะไม่ดังนี่เสียงแห้งแล้ว เพราะว่าคิดว่าจะไม่ดัง แต่ดังใช่ไหม
ได้
หลวงพ่อ 4 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ ยังไม่แปลหรอก
ไม่เป็นไร
ทีนี้มันก็ วันนั้นหลวงพ่อนี่คือมานั่งตรงเนี้ยคือไอ้ พอจะออกมาจากวัดถ้ำดอกบัวในคุณหญิงเมืองไทยอ่ะ เราก็เลยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่กับกระท่อมนาเนี่ยมาอยู่ใกล้ต้นไม้ มาอยู่เสร็จปั๊บ เทวดามา ท่านแดงว่าเงี้ย แล้วผมจะมานิมนต์ท่านไปอยู่ที่อื่น ที่ตรงนี้ท่านอยู่ไม่ได้นะ ไปอยู่ที่ไหน เขาก็จะบอกแนะนำผมจะพาท่านไปอยู่ตรงนี้ ไปอยู่ใกล้ที่ไอ้ ที่ของปู่อ่ะ
อืม
ที่ตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะซื้อที่ให้จัก100-200 ไร่เดี๋ยวผมจะสร้างเมืองให้ มันก็ขยันขยอเรา บอกเงินทองตรงนี้เยอะมาก เราก็ฟัดว่ากลัวผีไปอีก <laughs> กลัวผีไม่กล้าไปอยู่ กลัวไม่กล้าไปดอกมันอยู่ที่ป่าช้า เอาเถอะนะไม่เป็นอะไรทรัพย์เขามากนะ ตรงนี้มันเป็นวัดโบราณมันเป็นที่ที่วัดโบราณมาตั้งแต่รุ่นไหนแล้วแหละ ไอเราก็เลยไปเล่าญาติ ญาติก็เลยบอกว่า มันเป็นเรื่องแปลก เขาเอาแมคโครนะขุดสระลงไปลึกนะทมหัวยื่นมือ มันยังไปเจอไอ้ไหโบราณนะ
อืม
เขาก็เลยเอามาฝากทางนี้ ลึกไป3 เมตรนะ
อืม
มันยังมีไหโบราณไปซ่อนอยู่ใต้ดินนะ เขาบอกแถบนี้มันเป็นวัดโบราณสมัยโบราณมาแล้วแหละ เอ๊ะมันจะใช่นี่หรือ พอขุดไปโอ้โหมันลึกลงไปแล้วก็ถามว่า ขุดลึกไหมลึก 2-3 เมตรเนี่ยเป็นสระนี่ ขนาดลึกแท้ๆมันยังมีไหอ่ะ
อืม
ไอ้บางตัวมันแตกไหหมดมันเหลืออยู่ไม่กี่ ไม่อัน ที่มันยังอยู่ ปรากฏขึ้นมาว่าเราก็ไม่ไป
เดินมาทางนี้
พอมาวันที่สองอีกเทวดามาบอกอีก ท่านแดงถ้าท่านไม่ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนู้นไหมที่เก่าของท่านในอดีตชาติ
อืม
ถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะอุปถากสร้างเมืองให้เลย แต่เราก็ไม่ไปอยู่อีกแล้ว เราก็มาอยู่ที่ตรงนี้อีกเขาก็มาบอกเราอีกแหละแต่เราก็ไม่ไป เทวดามาชวน3 ครั้ง3 วันเนี่ย3 ที่ไม่ไป
อืม
บอกจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าท่านอยู่ตรงนี้ อยู่ได้ท่านอย่าสร้างอะไรเด็ดขาดนะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเก็บที่เอาไว้ตรงนี้เนี่ยเอาไว้สร้างพระนคร
อืม
เขาเรียกว่าเขาจะเก็บเอาไว้อย่าสร้างเด็ดขาด
อืม อืม
ท่านนี่เนี่ยไปซื้อกระท่อมมาอยู่เลย แล้วก็หามไปหามมา
อืม
แล้วถ้าท่านจะสร้างเนี่ย ท่านจะต้องไปสร้างข้างนอก เพราะที่ตรงนี้พระเณรแม่ชงแม่ชีลูกศิษย์
อยู่ไม่ได้
มาอยู่ไม่ได้
อืม
เพราะว่าแต่เขาไม่เล่า เขาบอกว่าท่านอย่าอยู่เลยถึงจะเป็นที่ของท่านแต่ท่านอย่าอยู่ แล้วอย่าสร้าง เพราะว่าที่แปลงนี้เนี่ยเขาจะเก็บเอาไว้สร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆแต่เราก็เลยพลอยสร้างไป
อืม
เราก็ไม่เชื่อเราเทวดา
อืม
ในที่สุดเราก็สร้างสร้างไปสร้างมาเขาก็เลยฟาดว่า มันกระดาเราเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วนะ บอกไม่กี่ครั้งกี่หนละไอ้พระเฮงซวย